มาดูกับกลุ่มคนที่จะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทรอบแรกที่ชื่อว่ากลุ่มเปราะบาง จะเป็นผู้พิการนะครับ หรือผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ผ่านบัตรประชาชนเท่านั้นนะครับ ผู้พิการที่มีบัตรผู้พิการที่ไม่หมดอายุได้ทุกคนไม่จำกัดอายุแล้วก็รายได้ อันนี้ได้ทุกคนเลยนะ ไม่ต้องกังวลสำหรับผู้พิการที่มีบัตรผู้พิการที่ไม่หมดอายุได้ทุกคนเด็กก็ได้ผู้ใหญ่ก็ได้ได้ทุกคนไม่จำกัดอายุแล้วก็รายได้ รวมถึงคนพิการที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ผ่านบัตรประชาชนด้วย ผู้พิการ ก็จะอยู่ในกลุ่มผู้พิการนี้นะครับ จะไม่ถูกไปจัดกลุ่มในสวัสดิการแห่งรัฐนะนะครับ ซึ่งจะมีบางท่านที่ ไม่มีบัตรพิการแต่ได้รับเบี้ยความพิการจากอปทกทมหรือเมืองพัทยา หรือมีบัตรพิการแต่หมดอายุ ตรงนี้ให้รีบต่ออายุหรือว่ารีบทำบัตรพิการใหม่ ภายในวันที่สามธันวาคมหกเจ็ดเพื่อให้ทันในรอบสุดท้ายในการโอนเงินก็คือ ยี่สิบสอง ธันวาคมหกเจ็ด เป็นครั้งที่สามรอบสุดท้ายนะครับ ทั้งนี้ นะครับในส่วนนี้นะครับถ้าบัตรพิการท่านไม่หมดอายุและได้รับเบี้ยผู้พิการแปดร้อยบาทอยู่แล้วทุกเดือน ก็จะได้รับเงินตามช่องทางนั้นนะครับผม ส่วนกลุ่มที่สองก็คือสวัสดิการแห่งรัฐนะครับจะมีประมาณ สิบสองจุดสี่ ล้านรายกลุ่มนี้ใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐปัจจุบันผ่านบัตรประชาชนอยู่แล้วนะครับใครที่ใช้สิทธิ์อยู่แล้วผ่านบัตรประชาชนซื้อสินค้าสามร้อยบาทผ่านบัตรประชาชนทุกเดือนอยู่แล้วท่านก็จะได้รับสิทธิ์อัตโนมัติเหมือนกันนะครับไม่ต้องลงทะเบียนและถ้าเผลอไปลงทะเบียนทางรัฐด้วยก็ไม่ต้องยกเลิกทางรัฐทั้งสองกลุ่มเลยนะทั้งผู้พิการแล้วก็สวัสดิการแห่งรัฐไม่ต้องลงทะเบียนได้รับสิทธิ์อัตโนมัติและถ้าลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐไปแล้วบ้างเนี่ยไม่ต้องกังวลข้อมูลจะถูกตัดออกที่แอปทางรัฐเองนะครับ สำหรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐถ้าใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนซื้อสินค้าสามร้อยบาทผ่านบัตรประชาชนอยู่แล้วได้รับสิทธิ์อัตโนมัตินะจะมีบางท่านนะครับที่ได้รับสิทธิ์สวัสดิการแต่ยังไม่เคยไปยืนยันตัวตนตั้งแต่แรกตอนที่ได้สิทธิ์นะครับท่านต้องยืนยันตัวตนภายในสามสิบเอ็ดสิงหาคมหกเจ็ดอันนี้กลุ่มคนที่ได้รับสิทธิ์แต่ไม่ไปใช้สิทธิ์ไม่ไปยืนยันตัวตนมาเลยเนี่ยจะต้อง ยืนยันตัวตนภายในสามสิบเอ็ดสิงหาคมหกเจ็ดถึงจะได้รับสิทธิ์ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ รวมถึงกลุ่มคนอื่นๆด้วยที่มีบัตรพิการแต่หมดอายุหรือว่า ไม่มีบัตรพิการแต่ได้รับเบี้ยพิการจากอปท.และเมืองพัทยานะครับหรือ คนที่อยู่ในการดูแลของสถานสงเคราะห์สังกัดพม.นะครับกลุ่มนี้ก็จะไม่ได้รับสิทธิ์นะก็จะไม่ได้รับสิทธิ์นะครับผม แต่ ความหมายก็คือทั้งสองกลุ่มผู้พิการและก็สวัสดิการแห่งรัฐถ้าอยู่ในสถานสงเคราะห์ในการดูแลของสถานสงเคราะห์สังกัดพม.ท่านจะไม่ได้รับสิทธิ์ หนึ่งหมื่น บาทนะครับผม อันนี้ก็คือเป็นรู้เป็นที่รู้กัน หลักเกณฑ์มีประมาณนี้นะครับผม สวัสดิการแห่งรัฐถ้าใครใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนสามร้อยบาทอยู่แล้วท่านได้รับสิทธิ์อัตโนมัตินะถึงแม้ว่าท่านจะเป็นกลุ่มอื่นก็ตามที่เป็นผู้สูงอายุเป็นคนพิการไม่มีบัตรพิการพิการหมดอายุแต่ถ้ามีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ก็จะถูกจัดกลุ่มในสวัสดิการแห่งรัฐ สิบสองจุดสี่ ล้านรายตรงนี้นะครับผมอันนี้คือกลุ่มที่จะได้รับเงินนะ ส่วนในส่วนอื่นท่านผู้ชมส่วนของช่องทางในการโอนเงินซึ่งหลายท่านก็อยากทราบกันนะครับว่าจริงๆแล้วเราจะรับเงินผ่านช่องทางไหนช่องทางในการโอนเงิน หนึ่งหมื่น บาทนั้น ผมจะมาในกลุ่มของสวัสดิการแห่งรัฐก่อนนะครับสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ถ้าท่านอายุนะครับ ไม่ถึงหกสิบหรือว่าไม่เคยเนาะไม่เคยไปมอบอำนาจในการโอนเงินเข้าบัญชีผู้อื่นที่คลังจังหวัดหรือว่ากรมบัญชีกลางนะครับฟังอีกครั้งนะครับสวัสดิการแห่งรัฐที่ท่านไม่เคยไปมอบอำนาจ ในการโอนเงินเข้าบัญชีผู้อื่นที่คลังจังหวัดหรือว่ากรมบัญชีกลาง ในส่วนนี้เงินจะถูกโอนไปที่บัญชีธนาคารที่สมัครพร้อมเพย์สิบสามหลักไว้แล้วเท่านั้นนะครับ ซึ่งต้องดำเนินการผูกพร้อมเพย์สิบสามหลักให้เรียบร้อยภายในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน หกเจ็ด ลองใช้แอปธนาคารเช็คดูก็ได้ใช้แอปเป๋าตังเช็คดูก็ได้โดยการโอนเงินพร้อมเพย์สิบสามหลักนะครับเข้าไปที่พร้อมเพย์สิบสามหลักหากเงินเข้าบัญชีปลายทางแสดงว่าบัญชีธนาคารนั้นได้ผูกพร้อมเพย์สิบสามหลักไว้แล้วบัญชีธนาคารใครที่ถูกปิดไปไม่มีความเคลื่อนไหวแนะนำต้องไปดำเนินการให้เรียบร้อยนะถ้าต้องการผูกบัญชีธนาคารใหม่ต้องมีการ ยกเลิกกับบัญชีธนาคารเก่าก่อนด้วยนะครับผม แต่ถ้าใครที่ไปมอบอำนาจท่านผู้ชมย้อนกลับมาถ้าใครที่เป็นผู้สูงอายุนะครับผู้ป่วยติดเตียงที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐและไปมอบอำนาจโอนเข้าบัญชีธนาคารผู้อื่น เงินก็จะเข้าบัญชีธนาคารนั้นนะครับสำหรับสวัสดิการแห่งรัฐ ส่วนในกลุ่มผู้พิการนะครับผู้พิการผู้พิการทุกคนที่นะครับเข้าเกณฑ์เมื่อกี้ตามกลุ่มเมื่อกี้ผู้พิการทุกคน จะโอนผ่านช่องทางเดียวกันที่รับเบี้ยความพิการแปดร้อยบาท ถ้าได้รับผ่านเบี้ยอ่าผ่านบัญชีผู้พิการเองเงินก็จะเข้าบัญชีผู้ผู้พิการ หนึ่งหมื่น บาท ถ้ารับเบี้ยผู้พิการแปดร้อยบาทเข้าบัญชีผู้ดูแล เงินก็จะเข้าบัญชีที่ผู้ดูแลบัญชีนั้นแหละครับ แต่ถ้าเป็นรับเงินสดนะครับ อันนี้ก็ต้องรอทางเทศบาลอบตเขตของท่านประกาศว่าให้ไปรับวันไหนก่อนด้วย หรือบางทีอาจจะโอนเข้าบัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์สิบสามหลักไว้สำหรับกลุ่มคนที่รับเงินสดนะ ถ้ามีโอกาสเปิดบัญชีธนาคารได้ก็ไปเปิดได้ แต่ถ้าไม่สะดวกก็รอการจ่ายเงินสดผ่านเทศบาลอบตก็ได้ ซึ่งรอต้องรอการจัดสรรงบก่อน ในช่วงนี้อบตเทศบาลยังไม่ได้หนังสือ เพราะเป็นข่าวใหม่เนาะ ก็รอทางเทศบาลอบตประกาศก่อนนะครับ ท่านผู้ชมครับ สำหรับการสมัครพร้อมเพย์สิบสามหลัก สมัครกับธนาคารใดก็ได้นะ และบัญชีต้องมีความเคลื่อนไหวด้วยนะครับ และทั้งหมดทั้งมวลนะครับ จะมีการเปิดเว็บไซต์ให้เช็คว่าท่านจะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทหรือไม่ ในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน หกเจ็ด นี้ ผ่านทางเว็บไซต์เนี่ยช่องทางเดี๋ยวผมจะมาแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าท่านจะได้รับสิทธิ์หรือไม่ ยี่สิบสี่ กันยายน หกเจ็ด นะครับ จุดประสงค์ก็คือเงิน หนึ่งหมื่น บาทนี้ให้นำไปใช้จ่ายซื้อสินค้าบริการที่เหมาะสม แล้วก็ไม่จำกัดร้านค้ากันนะครับ มาดูกำหนดการโอนเงินอีกครั้งบางคนยังงงว่าจะใช้เลขตรงไหนหน้าบัตรหลังบัตรนะครับ ตอนนี้เขาจะใช้เลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักที่เป็นเลขด้านหน้าบัตร สิบสาม หลักตัวสุดท้ายนะครับผม สิบสาม หลักตัวสุดท้ายนะ โดยในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน หกเจ็ด จะมีการโอนเงิน หนึ่งหมื่น บาทของกลุ่มผู้พิการทุกคนนะครับ ผู้พิการทุกคน ผู้พิการที่มีสิทธิพิการอย่างเดียว หรือมีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐด้วย ที่เป็นผู้พิการ ท่านจะถูกโอนในวันเดียว ก็คือ ยี่สิบห้า กันยายน หกเจ็ด สำหรับกลุ่มผู้พิการทุกคนนะครับ ทุกช่วงอายุเลย และ ใน ยี่สิบห้า กันยายนเช่นเดียวกัน จะเป็นอีกกลุ่มก็คือกลุ่มที่เป็นสวัสดิการแห่งรัฐ ที่เลขประชาชน สิบสาม หลักเลขหน้าบัตร ลงท้ายด้วยเลขศูนย์ โอน ยี่สิบห้า กันยายน หกเจ็ด ครับ ถ้าเลขบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลข หนึ่ง สอง หรือ สาม จะโอนวันที่ ยี่สิบหก กันยายน หกเจ็ด ครับ ถ้าเลขบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลข สี่ ห้า หก หรือ เจ็ด จะโอนวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน หกเจ็ด ครับ ถ้าเลขบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลข แปด หรือ เก้า จะโอนวันที่ สามสิบ กันยายน หกเจ็ด ตามช่องทางโอนเงินที่เราได้แจ้งไปเมื่อสไลด์ก่อนหน้านี้นะครับผม ทั้งนี้ถ้าหากว่าท่านติดปัญหาบัญชีถูกปิด บัญชีมีปัญหาโอนไม่สำเร็จ ทางกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังจะโอนอีกครั้งนะครับ โอนอีกครั้งจะพยายามโอนถึง สาม ครั้งนะ ครั้งแรก อ่ะ อ่า ครั้งต่อไปที่จะโอนถ้าหากโอนไม่สำเร็จนะ คือ ยี่สิบสอง ตุลาคม ครั้งต่อไปถ้าไม่สำเร็จอีกก็จะโอน ยี่สิบสอง พฤศจิกายน แล้วก็ครั้งสุดท้าย ยี่สิบสอง ธันวาคม หกเจ็ด เป็นครั้งสุดท้ายที่จะโอนเงิน หลังจากนั้นไปก็จะไม่มีการโอนอีก ถือว่าท่านสละสิทธิ์นะครับ สำหรับกลุ่มคนทั่วไปที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐไปแล้วนะครับ ก็รอฟังการประกาศผลก่อน ซึ่งยังไม่มีการกำหนดว่าวันที่ประกาศผลจะคือวันไหนสำหรับคนที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐนะ ส่วนคนที่ไม่มีมือถือก็รอประกาศก่อนว่าจะให้ลงทะเบียนวันไหน ก็มีการเลื่อนออกไปจาก สิบหก กันยายนก็เลื่อนออกไป ยังไม่มีกำหนดสำหรับการลงทะเบียนคนที่ไม่มีมือถือนะครับ ทั้งนี้กลุ่มคนที่ไม่ใช่ทั้งผู้พิการ ไม่ใช่ทั้งสวัสดิการแห่งรัฐ ท่านจะถือว่าเป็นกลุ่มที่เป็นประชาชนทั่วไปนะ ต้องลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ หรือว่าลงทะเบียนแบบคนไม่มีมือถือนะครับ รวมถึงผู้สูงอายุด้วยที่ไม่มีสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็ไม่มีสิทธิพิการ อันนั้นก็ต้องจะเป็นกลุ่มบุคคลทั่วไปนะครับ ข้อมูลก็จะประมาณนี้นะ ข้อมูลก็จะประมาณนี้ ข้อมูลอื่นน่าจะโอเคแล้ว น่าจะครบถ้วนแล้วนะครับ ใครมีคำถามข้อสงสัยหรือว่าอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิป ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ ขอบคุณที่ติดตามกันด้วยนะครับ หวังว่าข้อมูลคงจะครบในส่วนของสรุปตารางโอนเงิน หนึ่งหมื่น บาท ทั้งกลุ่มคนที่ได้รับสิทธิ์วันที่โอนเงินนะครับต่างๆ ช่องทางการโอนเงินก็น่าจะครบกันแล้ว เราลองดูตัวเราว่าเราข้อมูลครบไหมนะครับ ข้อมูลเราอยู่กลุ่มไหน ก็น่าจะเป็นคำตอบที่ดีนะครับ ติดปัญหาบัญชีธนาคารหรือไม่อย่างไรก็ติดต่อธนาคาร หรืออาจจะเปิดบัญชีธนาคารออนไลน์ได้นะครับ หรือถ้าเป็นการสมัครพร้อมเพย์ก็สามารถสมัครผ่านแอปธนาคารที่เรามีอยู่ได้ สมัครผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารที่เรามีอยู่ได้ หรือก็ไปสมัครที่เคาน์เตอร์ธนาคาร แต่ช่วงนี้คนจะเยอะกันหน่อย คนเยอะกันหน่อยนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามกันด้วยนะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณมากครับผม หากมีความคืบหน้าจะรีบมาแจ้งให้ทราบต่อไปครับ